สวัสดีค่ะこんばんは。今日にがつにじゅうよっか、まあ、にせんにじゅうにねんのにがつにじゅうよっかでタイの新型コロナウイルスに感染したことが分かりました。で、その対応について、まあ、お伝えします。วันนี้จะมาอธิบายเหมือนว่าประสบการณ์และสิ่งที่ทำหลังมันติดเชื้อโควิดนะคะค่ะ私はまあさんかいめのワクチン接種をまあ前月にしたところです。いち、にかいめがまあアストラゼネカで、さんかいめがモデルナでした。アスカได้ฉีดวัคซีนเข็มสามเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ คือเข็มหนึ่งเข็มสองคือเป็นแอสตราส่วนเข็มสามได้เป็นโมเดโมเดนาค่ะ ที่จองกับทางโรงพยาบาลไว้ค่ะタイで仕事をする中、まあ、感染者が増加している状況で <coughs> すいません。ATK、まあ、Antigen Test Kits をいちにちにかい確認していましたが、にじゅうににちが陰性でにじゅうさんにちに陽性と出ました。まあ、そのため、関係者に急いで連絡して、まあ、にじゅうさんにちの午後に、まあ、近くで、まあけまあ、ピーシーアール検査ができる病院を探しました。有料でまあにせんきゅうひゃくバーツ、日本円だときゅうせんはっぴゃくえんくらいで、まあ、にじゅうよじかんごにまあ結果がわかると言われました。まあ、その間にまあ関係者や保険会社の連絡回りをしましたね。で、ในการทำงานที่ไทยระหว่างที่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นต่อวันก็คือเหมือนได้ตรวจ ATK สองรอบต่อวันนะคะ วันที่ยี่สิบสองเหมือนผลออกเป็นลบ แต่วันที่ยี่สิบสามออกมาว่าเป็นบวกก็เลยตกใจ คือติดต่อแจ้งให้เหมือนคนรอบข้างและที่ทำงานทราบเหมือนเพื่อจะไปตรวจ พี ซี อาร์ ให้ชัดเจนนะคะ หาโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดแล้วก็ติดต่อไปเหมือนก็ต้องจ่ายค่าตรวจเนาะ คืออาสกัดตรวจไปจ่ายไปประมาณราคา สองพันเก้าร้อย บาท เหมือนเริ่มต้นนะคะ ก็มีหลาย ก็คือเราก็ต้องรอผลอีกวันหนึ่ง ก็คือเราก็ต้องเหมือนในระหว่างนั้นก็หาที่กักตัวปรึกษาประกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ <coughs> 病院が満室で、まあ、検査したところは満室だったため、隔離場所は自分、自分、自宅療養、ホームアイソレーションという考えもありますが、私、マンションのため、まあ、密集で、万が一を考えて医療関係者いる隔離ホテルにしました。
隔離ホテルはまあ自腹でしたが、まあ、それは仕方がないです。治療内容なども関連して、まあ予算はさんまんからまあじゅうまんバーツくらい準備しておくべきだと思います。で、健康保険はコロナ保険は後払いのためピーシーアール保険結果の証明書が必要になります。タイではまあエーティーケー結果でも隔離療養をしているようですが、私はコロナ保険があってピーシーアール検査をしました。まあ、その証明書を保険会社に提出する必要があるので。はい。ทางที่โรงพยาบาลมีผู้ป่วยอื่นเหมือนเยอะ เต็มเตียงมันก็เลยเต็มค่ะ ก็เลยคิดว่าเหมือนกักตัวที่บ้านดีไหมแต่เหมือนอยู่คอนโดจะรักษาลำบาก แล้วก็ความปลอดภัยของคนรอบข้างด้วย ก็เลยตัดสินใจเข้ารักษาที่ hospital แต่เหมือนราคาอาจจะแตกต่างกันนะคะ เริ่มต้นที่ สามหมื่น แต่เพื่อนต่างชาติบอกว่าเหมือนเป็นแสนเลยก็มี ก็คือมีประกันเอาไว้ก็ดีค่ะ แต่จะเคลมประกันต้องเหมือนใช้ยืนยันการตรวจ พี ซี อาร์ นะคะ ความหมายคือจ่ายค่าตรวจเอง <laughs> เห็นในข่าวว่าไม่ต้องตรวจ พี ซี อาร์ ถ้าเหมือนเป็น เอ ที เค บวก แล้วก็คือกักตัวที่บ้านหรือชุมชนได้เลยตอนนี้皆さんも気をつけて生活してください。ขอให้ทุกคนระวังตัวกันนะคะ隔離療養中についてのビデオ投稿をしていきたいと思います。ค่ะ ระหว่างการรักษาตัวอยู่ก็จะพยายามอัปเดตอาการและความรู้สึกเป็นเหมือนวิดีโอไว้นะคะ ฝากด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ あ、ご視聴、ごち、 <laughs> ご視聴ありがとうございました。ค่ะ ค่ะ
Like, share and subscribe お願いいたします。